มานะคะ มาวันนี้เราจะมานำเสนอไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะแล้วก็มีตะแบกอยู่2แผ่นนะคะ ทั้งหมด จะมีอยู่9แผ่นนะคะ ลูกค้านะ มีหน้า8หน้า9หน้า10นะคะ ลูกค้า ความยาวก็มีตั้งแต่8ศอกไปจนถึง13ศอกอย่างนี้เลยนะคะ ส่วน3แผ่นนี่นิชาแถมนะลูกค้านะ3แผ่นนี่แถมนะคะ กองนี้มีอยู่ทั้งหมด 0.6 กว่าๆนะคะ คือครึ่งยกกว่าๆนะลูกค้านะ ความหนาก็คือ4เซนเลยนะคะสำหรับ ไม้เต็งนะคะ ไม้เต็งมีอยู่7แผ่นนะคะตะแบกมีอยู่2แผ่นนะคะ ลูกค้า ความหนา4เซนนะคะสำหรับไม้เต็งนะลูกค้านะ ชุดนี้เรามาเหมากันเลยนะลูกค้า จัดโปรเหมาถูกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า 8,000 นะลูกค้านะชุดนี้ จัดไปอยู่ที่ 8,000 นะคะ ลูกค้านะ แถมไป3นะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ความหนาความยาว สวยๆอย่างนี้กันเลยนะลูกค้ามาดูนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ยาวอยู่ที่13ศอกนะคะ ลูกค้า สวยงามเลยนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ รีบจัดกันได้เลยนะคะ
ทำไมสองไม่ครบ
นี่นะคะ ดูข้างๆนะคะ เป็นไงคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ หนา4เซนเลยนะคะ จัดกันไปเลยนะคะ